สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนครับมื้อนี้ผมบ่าวลือ สิพามาเย็บฝากระติบข้าวใส่กล่องครับ คือ เฮาสานกล่องเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะกล่องกระติบข้าวทีนี้เฮาก็สิมาสานฝาปิดนี่แหละครับ ขั้นตอนการสานแล้วก็ การเข้าฝานี่แหละครับการเย็บนี่แหละครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็สิ บอกอย่างละเอียดเลยครับนี่ ว่าการเย็บการหยัง คือเขาอันนี้แหละครับนี่ เย็บฝากระติบใส่กล่องเขานี่แหละครับเย็บฝาปิด นี่แหละครับฝาตัวนี้แหละครับนี่ เริ่มแรกมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่เป็น เขา ตอกที่เขาจักไว้นะครับเป็นแผ่นเป็นแผ่นแบบนี้นะ จากนั้นเขาก็มาสานครับสานนี่ก็คือสานไล่ขัดธรรมดานี่ครับนี่ขามหนึ่ง ขึ้นหนึ่งขามหนึ่งแบบนี้ครับ หลังจากที่เขาสานเรียบร้อยแล้ว เขาก็สิมา บอกวิธีการใส่นะครับเนาะว่ามันใส่แบบใดครับเพราะไอ้นี่บ่ยุ่งยากครับนี่ถ้าเรารู้ขั้นตอนเรารู้ เคล็ดลับมันละ ง่ายนิดเดียวครับบางที่การตัดการหยังนี่บางที่มันบ่กลมเนาะครับเนาะมันก็สิเบี้ยวกระติบข้าวนี่ครับนี่ เพราะว่ามันก็บ่ได้กลมตลอดครับบางที่ มันก็เบี้ยวไปตามนี่แหละครับเขาก็สิมาบอกว่าคันเฮ็ดขั้นตอนจั่งใดสิให้มันกลมครับนี่ถ้า มันบ่กลมนี่ครับมันก็บ่งามเนาะมันเบี้ยวมันบ่ตรงมันหยังเดี๋ยวเรามาเบิ่งการ เฮ็ดแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราสิมา เบิ่งขั้นตอนการใส่เนาะครับเนาะขั้นตอนการวัดว่าวัดแบบใดมันค่อยสิได้กลมๆแบบนี้เนาะครับเนาะถ้า บางเทื่อมันบ่กลม มันก็บ่งามครับนี่มันเซลมันเอียงแบบนี้ครับนี่ เราก็ต้องเฮ็ดให้มันกลมๆตอนแรกเราก็มานี่แหละครับหานี่ ตอกที่เราเฮ็ดนะเอามา แล้วก็ วัดนี่แหละครับวัดเส้นผ่าศูนย์กลางนี่แหละครับนี่เอา วงในนะครับนี่ วงนอกบ่เอาเพอถ้าวงนอกมันสิใหญ่ก็เราก็เอาวงใน วัดตรงกลางๆแล้วตรงครึ่งๆนี่ครับนี่ วัดเรียบร้อยแล้วเราก็ ตัดนะครับเนาะ จากนั้นเราก็มาทาบ นี่นะครับนี่ เราก็ สอนี่แหละครับ มาหัวถ่ายไว้ เราก็พับตัวนี้แหละครับนี่ พับไอ้ตรงเราเที่ยววัดเนาะ พับให้มันทอๆกันครับนี่ จากนั้นเราก็มาทาบตรงนี้ครับนี่ตรงที่เรามา มาร์กไว้นะครับนี่ ทาบไว้เนาะ ละ เหล็กแหลมๆครับนี่ เราก็มา เอามาจิ้มตรงนี้แหละครับนี่เอามาหมายตรงนี้เอาเสียบตรงนี้แหละครับตรงที่เราพับไว้น่ะเนาะกึ่งกลางนะครับนี่ เราก็หมุนว่ามันกะ เราพับไว้มันเคิงแล้วเนาะครับเนาะมันกะทอกันนี่พอมาทางนี้มันกะ มาอยู่ตรงเส้นที่เราหมายไว้นะครับนี่ จากนั้นเราก็เอาแบบนี้แหละครับเอาซอนี่แหละมาเฮ็ดวงกลมครับนี่ เอาใส่ ปลายนี่แหละครับนี่ ปลายไม้นะครับนี่ มันก็สิเป็นวงเวียนอย่างดีเลยครับนี่ นี่แหละครับนี่พอเรา ขีดวงกลมไปแล้วเนาะครับเนาะตามที่เราเฮ็ดนี่ทีนี้เราก็มาตัดเนี่ยนะครับนี่ เราก็มาตัดตามนี้แหละครับนี่ พอเราตัดมาเสร็จเรียบร้อยมันก็จะได้กลมเต๊ะเลยครับนี่ เราก็มาทาบเบิ้งก็ได้นี่แหละครับนี่ มันก็สิพอดีเลยครับนี่ วงใน ถ้าเฮาวงนอก มันก็สิใหญ่ครับกล้องเข่ามันก็สิเป็นกล้องเข่าหัวโตมองนี้ มันก็สิโตครับนี่หัวมันก็สิโตมันสิ บ่ทอตรงนี้นะครับตรงนี้อาจสิน้อยแล้วตรงนี้ก็สิโตครับนี่เขาเอิ้นกล้องเข่าหัวโตครับ มันก็บ่งาม เราก็เลยเอาวงในครับนี่เพราะว่า มันสิอยู่ข้างใน หลังจากนั้นเราก็มาทาบตัวนี้แหละครับนี่ ทาบแล้วก็ใส่ สอนี่แหละครับขีดมาร์กไว้คือเก่าละครับนี่ เพื่อเราสิได้ตัดตามเส้นครับ หมายไว้จักน้อยนึงครับว่า อันนี้มันอยู่ทางนี้ จากนั้นเขาก็มาตัดครับนี่ ตัดมันก็สิได้แบบนี้แหละเนาะครับเนาะกลมๆไปนี่ เราก็มาทาบ ที่เราหมายไว้นะครับเรามาร์กไว้นะครับ ให้มันตรงกันครับนี่ ก็สิได้เดะเลยครับนี่ นี่ครับ จากนั้นเราก็มาใส่นะครับเนาะ ดึงรอบนอกขึ้นนี่ครับนี่วงนอกมันดึงออกมาเลยครับนี่ สอดเข้าไปครับนี่ แล้วเราก็พับ ตามรอยพับเก่าล่ะครับรอยพับที่เราพับไว้นะ ก็สิได้แบบนี้ครับนี่แล้วก็มา พับทางในนำครับ หลังจากที่เรา ใส่ตรงนี้แล้วเนาะครับเนาะใส่ฝาแล้วก็เราก็ พับตัวนี้ลงมาขอบมันนะครับนี่ขอบมันลงมาแล้วก็ ข้างในเราก็พับนะครับนี่ข้างในเราก็ นี่แล้วนี่ เราก็พับตรงรอยเก่ามันล่ะครับรอยที่เราพับไว้นะทีนี้เราก็ สิเย็บต่อไปเราก็เอายางนะครับยางที่เรานั่นไว้นะครับมารัด เพื่อบ่ให้มันหลุดครับ อันนี้ก็เป็นการป้องกันครับบ่ให้ว่า มันเคลื่อนที่นะครับเนาะระหว่างฝากับ หน่วยมันนี่ครับกล่องข้าวนี่ครับบ่ให้มันเคลื่อนที่จากกัน เวลาเราเย็บเรานั่นนะครับนี่เราก็เอายางมารัดไว้ นี่ครับพอเรารัดเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็สิมาเย็บครับนี่ นี่ครับ ได้นี่เราก็กะเอาครับกะว่ากล่องขนาดนี้เราสิเอายาวขนาดใดคือเราต้องเอาเผื่อไว้ครับถ้าเราเอาสั้น มันบ่พอมันสิได้ต่อมันบ่งามครับมันสิไปเห็นรอยต่อมันสิลำบาก คือเราก็เอายาวไว้ก่อนมันเหลือก็บ่เป็นหยังครับมันเหลือนิดๆหน่อยๆ นี่ครับ ก็เอาประมาณ3เซนนะครับนี่3เซนตอกนี่แต่ละช่วงนะครับเราก็นับเอาเลยครับ1 2 3ถ้าเป็น4นี่มันกว้างโพดครับนี่มันเดิบโพดมันบ่งาม บางเทื่อเราเย็บไปเรากางมาข้างหน้ามันสิตกขอบนี่ครับอย่าให้มันตกขอบนี่ครับให้มัน นี่นะครับนี่ อย่าให้มันตกขอบนี่บางเทื่อเราเอายาวนะครับเอา4เส้นตอกนี่มัน เราดึงมานี่มันสิตกขอบนี่ครับนี่ คือเอา3เราจะพอดีครับนี่ ให้มันอยู่ระหว่างนี่แหละครับนี่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่า3ครับนี่ มันแข็งเราก็ใส่เหล็กนะครับนี่เจาะ ใส่เหล็กเจาะน้ำครับ ก็อยากดึงยากจักหน้อยครับถ้ามัน หนา นี่ครับนี่ อย่าให้มันตกขอบถ้าซี่นี่บางที่มันอาจจะ บางมองมันอาจจะตกขอบอย่างซี่นะนี่ครับนี่ตกขอบแบบนี้ครับ ตกออกมาแบบนี้หรือว่ามันกินเข้ามาหลายมันก็บ่งามครับให้มันไปแบบนี้แหละครับนี่ ไปใกล้ๆเฉียดๆนี่แหละครับนี่กัด3ก็พอดีเฮา ก่อนเฮาสินั้นเฮาก็วัดนะครับดึงมาวัดมาก่อนว่ามันตกแบบใดอย่าให้มันนั่นนะครับนี่ ดึงมาวัดเบิ่ง3อัน 3อันมันตกลงประมาณจุดนี้แหละครับนี่ เฮาก็วัดแล้วเฮาก็ เหล็ก เจาะน้ำเลยครับใส่เหล็กเจาะน้ำมันค่อย นั่นง่าย พยายามให้มันขึ้นหูเก่าเนาะครับเนาะ พอเราเดินไปเทื่อละสามช่องเนาะครับเนาะ สามเส้นนี่ มันก็สิบ่หนีแนวนี้นะครับนี่ บ่หนีขอบมันนะครับนี่ เราเดินไปสาม ถ้าเราสี่ มันก็สิตกพี้นะครับ บางทีมันกินเข้ามาโพดครับเนี่ย มันกินขอบเข้ามา มันก็บ่งาม เดินไปสามเส้นตอกครับเนี่ย แล้วก็เจาะ เวลาเราสิเย็บนี่ครับนี่ เราก็เอาลงตรงนี้แหละครับนี่ จุดนี้แหละครับนี่ จุดเก่านี่ครับนี่ ต้องให้มันขึ้น นี่ตอนเฮาเย็บนี่ครับ คือให้มันขึ้นลงฮูเดียวกับนี่นะครับ นี่ นี่นะครับ ฮูมันนี่ครับ เห็นไหม นี่ เอาลงก็เอาลงฮูนี่ครับ เอาขึ้นก็เอาขึ้นฮูเดียวกันครับ มันค่อยสิเป็นตาเบิ่งครับ ถ้าเอาลงฮูนี่ มันไปขึ้นฮูใหม่ เบิ่งแล้วมันก็บ่งามตาครับเนาะ เอาขึ้นลงฮูเดียวกันครับนี่ แล้วเราก็เฮ็ดแบบนี้แหละครับ ก็วัดไปแบบนี้เรื่อยๆ แหละครับเนาะ ดึงมาทาบไปวัดไปเป็นเทื่อละสามเส้นตอก สามเส้นตอกก็จนรอบพู้นล่ะครับเนาะ เดี๋ยวเราก็มาเย็บต่อไปเลย หลังจากที่เราเย็บมาแล้วเนาะครับเนาะ เราก็เย็บจากจุดเริ่มต้นพี้ล่ะครับ มา สังเกตเบิ่งมันสิบ่ออกไปนะครับเนาะ แนวเส้น แนวที่เราเย็บนี่ มันบ่ออกมา ถ้าเราเอาตามที่เราเว้านะครับนี่ เอาระยะสามเส้นตอกนะครับนี่ ความห่างนะครับนี่ แต่ละระยะ แต่ละระยะนะครับนี่ เอา นี่นะครับนี่ จากจุดนี้มาจุดนี้สามเส้นตอกนะครับ แล้วเอาขึ้นลงฮูเดียวกันนะครับ มันก็สิเป็นแนวแบบนี้แหละครับนี่ มันก็สิบ่ออกแนวแล้วครับถ้าเราเอาซี่มันสิเดิบเกินไปครับนะ เดี๋ยวเราก็มาเย็บต่อให้มันแล้วแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับลง ก็ลงหูเดียวแล้วครับนี่ เวลา ลาวขึ้นเราก็ขึ้นหูเก่าแล้วครับนี่ ทีนี้ อันสุดท้ายนะครับเราก็มา เกี่ยวกับตัวนี้แหละครับนี่เอาสอดเข้าใต้นี่นะครับนี่ สอดเข้าใต้เส้นข้างหน้านะครับนี่ เราก็สอดตัวนี้เข้าไปเนาะครับเพื่อเรา ดึงให้มันตึงครับดึงให้มันตึงแล้วก็ ผูกครับ แค่นี้ก็บ่หลุดที่นี่ก็คือจุดเลยครับนี่ นี่แหละครับเราก็เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะนี่ ฝากองเข่า เย็บใส่ หน่วยกองเข่า ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะนี่ ทีนี้เราก็สิเย็บ อันนี้ถือว่าเป็นหน่วยครับเนาะเพราะว่าเราสิเย็บ ฝาอีกที่ฝาปิดตัวนี้ครับนี่ มันต้องเย็บอีกครับข้างหนึ่งมาใส่อันนี้ สิเป็นหน่วยสำหรับ ใส่ตีนมันครับนี่ใส่ตีนของเขาไปใส่นี่ สำหรับที่ มีคนฝากถามมาว่า ซื้อกองเขามา มันเป็นหยังมันคือมีฝุ่นมีคือคล้ายๆว่าขี้อิหยังนี่แหละครับนี่เป็นฝุ่น ออกมาจากนี่นะครับ แล้วก็เป็นรูอันนั้นสิแม่นมอดมั้งครับเนี่ย เกิดจากว่ามอดมันเข้าไปเจาะกองเขาครับอาจจะเอาไม้อ่อนมาสานครับเนาะ มันก็เลยว่ามอดเข้าไปเจาะเนาะครับเนาะ ถ้าเป็นไม้แก่แดไม้ประมาณปีกว่านี่แบบนี้มันสิบ่มีมอดเจาะครับนี่แต่ว่าถ้าเราเอาไม้อ่อนไม้นั่นมาเจาะมาสาน มันก็สานได้คือกันครับแต่ว่ามันก็เสี่ยงว่ามอดที่ไปเจาะครับถ้ามอดเจาะแล้วก็คือพัง มันเป็นขี้มอดขี้หยังมันก็เป็นรูมันก็ใช้บ่ได้แล้วเนาะครับเนาะ มันอาจสิ บอกง่ายๆถ้าแม่นอันนั้นเราก็บ่เอามาสานนะครับไม้อ่อนน่ะ สานไปแล้วมันก็ผลเสียหลายอย่างครับเนาะ ก็ ฝากไว้เท่านี้ล่ะครับ คลิปนี้ก็คือสิมีเท่านี้เนาะครับเนาะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับ ชมอีสานบ้านสามพร้าวของเรา ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้เด้อครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ